สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ว่าดวงชะตาของแต่ละวันเกิดนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก่อนไปฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การงานการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ก็เป็นไปตามอย่างที่เราวางแผนเอาไว้นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะคะ ส่วนเรื่องการเงินการเงินก็ถือว่าประคองตัวเองไปได้นะคะ มีให้จับจ่ายใช้สอยพอสมควรนะคะ แต่ว่าไม่มีโชคลาภทางด้านเรื่องการเสี่ยงเสี่ยงนะคะ ต่อไป เรื่องความรักความรักก็ถือว่า ลุ่มๆดอนๆนะคะ ในเรื่องความรักของวันอาทิตย์นะคะ แต่ก็ประคับประคองไปได้นะ ส่วนสุดท้ายเรื่องของสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ การงานดี การเงินก็ประคองตัวเองไปได้นะคะ ตลอดทั้งเดือนนะ ความรักแบบลุ่มๆดอนๆทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้เลิกลาหรือว่าไม่ได้ อ่าส่งผลอะไรมากนักนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับ คนเกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำงานของคนวันจันทร์ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ ได้รับความร่วมมือจากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีเลยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินการเงินก็ให้ระมัดระวังนะคะ ทรัพย์สินของท่านอาจสูญหายได้นะ เรื่องการเงินนะคะ ส่วนเรื่องความรักความรักก็ลุ่มๆดอนๆนะคะ ไม่ได้ มีความสุขอะไรมากนักนะคะ มีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ทำให้คนวันจันทร์เนี่ยค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนะคะ ทำให้อารมณ์เสียในเรื่องความรักมากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ การงานดี การเงินก็ระมัดระวังการสูญเสียทรัพย์เนาะ ส่วนเรื่องความรักก็ลุ่มๆดอนๆทะเลาะเบาะแว้งกันนะ ไม่ค่อยมีความสุขเลย สุดท้ายนะคะ เรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันอังคารประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำงาน การทำงานของคนวันอังคารในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ ได้รับความร่วมมือจากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีเลยนะคะ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินได้รับการสนับสนุนนะคะ ได้รับการช่วยเหลือ ก็ถือว่า มี มีให้ใช้จ่ายแบบ สภาพคล่องพอสมควรเลยนะคะ ส่วนเรื่องความรัก ความรักก็ เริ่มจะมี มือที่สามเข้ามาแล้วนะ สำหรับคนที่มีความรักนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็มีความวิตกกังวลนะคะ คิดมากกลุ้มใจนะ การงานดี การเงินมีคนให้ความช่วยเหลือ แล้วก็มีจับจ่ายใช้สอยแบบสภาพคล่อง ความรักมือที่สามเข้ามาแล้ว ส่วนเรื่องสุขภาพก็ทำให้วิตกกังวลนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันอังคารประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันพุธประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การงานมีเรื่องให้วิตกกังวลนะคะ ทำให้ไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยนะคะ ปัญหาเข้ามารุมเร้า ทำให้คนวันพุธค่อนข้างที่จะเสียสุขภาพจิตในที่ทำงานมากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินมีให้จับจ่ายใช้สอยพอสมควรค่ะ ความรักเป็นความรักดีๆนะคะ สำหรับคนโสด มีคนมอง มีคนสนใจคุณอยู่นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ การทำงานมีเรื่องให้วิตกกังวลนะคะ ไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอย ความรักเป็นความรักดีๆ ส่วนเรื่องส่วนคนโสดนะคะ ก็มีคนมองคุณอยู่นะ สนใจคุณอยู่นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันพุธ ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำงาน การทำงานของเดือนนี้คนเกิดวันพฤหัสจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยนะคะ ผิดหวังบ่อยๆนะคะ ทำให้นอยรู้สึกเครียดในที่ทำงานตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินก็ใช้จ่ายให้ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าทำให้อาจจะเสียเงินนะคะ ในเรื่องที่ไม่ ไม่ควรเสียนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ไปไหนมาไหน ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะ ทำให้เราอาจจะได้สูญเสียเงินในจุดนี้นะคะ ส่วนเรื่องความรักก็ไม่รู้จะเลือกใครนะคะ มาก็ทำให้ มีความวิตกกังวลนะคะ คนที่มีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะมีใครสักคนเข้ามาทำให้มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นนะคะ ทำให้ค่อนข้างที่จะ ไม่ เอ่อ ไม่มีความสุขกับความรักสักเท่าใดนักนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี การงานวิตกกังวลนะคะ ไม่ อ่า ผิดหวังซ้ำซาก การเงินก็ระวังทรัพย์สินของท่านด้วยนะคะ อาจจะสูญหายได้หรือว่าถูกทำลายหรือว่าใช้จ่ายจนเกินตัว ส่วนเรื่องความรักก็ระวังมือที่สามนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันพฤหัส ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำงานก็ถือว่าอยู่ในแผนที่วางเอาไว้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ก็สามารถที่จะแก้ปัญหา นำพาความสำเร็จนะคะ มาสู่ตัวเราได้นะ ส่วนเรื่องการเงินระวังถูกโกงเลยนะคะ ก็ จะจะให้บริหารการเงินแบบระมัดระวังนะคะ อย่าให้ใครยืมเงินเลยนะคะ ในเดือนนี้ ส่วนเรื่องความรัก ความรักนี่ก็ วิตกกังวลในเรื่องความรักมากๆนะคะ แต่คุณไม่ต้องคิดมากนะ ความรักน่ะจะทำให้คุณน่ะ คิดมาก แต่มันก็ ไม่ได้มีเรื่องร้ายแรงอะไรนะคะ ก็ให้มีสตินะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ การทำงานเป็นไปอย่างที่เราวางแผนเอาไว้ การเงินอย่าให้ใครยืมเงินนะคะ แล้วก็ระวังให้รักษาทรัพย์สินของท่านด้วย อาจสูญหายได้นะ ส่วนเรื่องความรักก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะ ก็ถือว่ามันมีมีเรื่องดีๆเข้ามาอยู่นะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำงานก็ถือว่า ได้ดั่งใจพอสมควรนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ประคับประคองอะไรต่างๆ ก็ สำเร็จได้นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ ส่วนเรื่องการเงินก็ให้วิตกกังวลในเรื่องค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะ ส่วนเรื่องความรัก ความรัก ความรักแย่มาก ในเดือนนี้นะคะ แต่ก็ประคับประคองไปนะคะ มีสติแล้วก็คิดวิเคราะห์ด้วยนะ ก็ให้มีสติคิดวิเคราะห์ด้วยนะคะ ในเรื่อง อ่าชีวิตคู่หรือว่า ความเป็นอยู่อะไรต่างๆนะคะ ก็ให้มีสติให้มากนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพมีความวิตกกังวลเป็นอย่างมากนะคะ อาจจะเป็นซึมเศร้าได้เลยนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็การงานก็เป็นไปอย่างที่เราวางแผนเอาไว้ตั้งใจเอาไว้ การเงิน การเงินก็ให้ระมัดระวังจับจ่ายให้ระมัดระวังเลยนะคะ ความรักมือที่สามเข้ามาจะทำให้เราแย่ ก็ให้ประคองนะคะ คิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็วิตกกังวลเป็นอย่างมากเลยนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็ทำนายครบไปทั้งเจ็ดวันแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปในต่อๆไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ